เราจะพาเวทมนต์ไป Sea Life Bangkok ภารกิจนี้เป็นภารกิจแอบแอเราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อแมนสายเปย์อยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะลูซี่
งงเลยอะ
ว้า เหนื่อยมาก ชอบช้อปปิ้งลูกแม่
กล้องที่บ้านไม่ติดตัว
ผัวก็คือแบบดูกล้องตลอดเวลาไม่เข้าใจคือเซ็งอ่ะนี่เสียวมากเลยนะว่านางจะให้คนไปดูกล้องลุ้นมากตอนนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ MagicsStory หาทำกันอีกแล้ว เราจะพาเวทมนต์ไป Sea Life Bangkok ตั้งแต่เปิดพารากอนเรียกว่าสยามโอเชียนเวิลด์แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Sea Life Bangkok แต่ว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจแอบแอความจริงแล้วในวันนี้เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อแมน ด้วยการต้องพาคุณพ่อแมนและครอบครัวเนี่ยออกไปจากบ้านก่อน แล้วกลับมาก็จะเจอเซอร์ไพรส์แต่ไม่รู้จะโป๊ะหรือเปล่า
แม่เราวันนี้วันเกิดผัวครบกี่ปีคะ รู้ไหม
หมายถึงอะไร
คะ
สามเก้า
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้วคบกันมากี่ปีละปีนี้
สี่สิบปี
น่าจะปีที่สิบสอง
สิบเอ็ด
ปีที่แล้วสิบเอ็ด
ปีที่แล้วสิบ
อ๋อปีฮะ อ๋อสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เตรียมของขวัญอะไรให้ผัว
ก็ต้องเตรียมสิคะสายเปย์อยู่แล้ว
สวยทุกวันนะครับ ก็เปิดไปเลย ก็เปิดไปเลยสิคะ
คาดหวังอะไรไหมปีนี้รู้สึกอยาก
อยากเปลี่ยนแปลงตามที่ภรรยาบอกหลายๆอย่าง ก็อยากจะทำอะไรให้ alert มากขึ้น อยากทำงาน มากขึ้น อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆให้เยอะขึ้น ก้าวไปทำนู่นทำนี่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญบอกไว้ตรงนี้เลย ก็จะเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเอง แล้วก็จะเป็นพ่อที่แซ่บที่สุด
ภรรยาให้ของขวัญอะไรหรือยังวันนี้
เรารู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันเราไม่ได้ต้องการอะไรเลย
เกิดอะไรขึ้นคะลูซี่
อยู่ดีๆกริสเลนโทรมาขอสิบห้านาทีค่ะงงเลยอะอุ๊ยเราออกช้า
ว้า เหนื่อยมาก ป้าเร็ว อ่านะ
งงและสรวนมากนะคะสุดท้ายลูกก็คือต้องอยู่รอนี่ เซอร์ไพรส์จาก Glis Rental นะคะ การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ก็คือเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะคะ คือตอนนี้ลุงต้องรีบ move มาเพื่อที่จะไปเจอพี่เตยกับพี่แมน ตอนนี้ก็คือเอออยู่จะรอดไหม ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นด้วยเถอะ
เราก็ถึงแล้วนะคะ
ครับ
Sea Life Bangkok นะคะ
yeah
ที่พารากอนชั้น บี หนึ่ง
ก็วันนี้จะพาลูกสาวนะครับ เป็นครั้งแรกที่จะมาดูความงดงามใต้ท้องทะเลนะครับผมอย่างที่เขาไม่เคยได้เห็นมาก่อนนะฮะแล้วมีการแสดงมีหลาย
ใช่
ๆ อย่าง เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มาที่นี่พ่อหรือแม่ใครตื่นเต้นกว่ากัน
ผมชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใบเตยเขาก็มาด้วยนะ ตอนยังไม่มีเวทเวทมนต์ก็เคยมาสองคนนะเขาก็โอเคนะ ตอนไปฝรั่งเศสเงี้ยพี่ชอบศิลปะเขาก็อยู่กับพี่หลายชั่วโมงนะ แต่นอกจากนั้นก็คือช้อปปิ้งหมดเลยอีกเจ็ดวัน เดี๋ยวเราจะไปลงเรือแล้วครับ แล้วก็ให้อาหารปลานะครับ เป็นเรือท้องกระจก สามารถจะเห็นวิวใต้น้ำได้ทั้งหมดเลยนะครับ
จากที่เห็นตรงนี้พี่แมนมีเห็นปลาอะไรบ้างคะ
ฉลามหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เต่าซึ่งเป็นจินตจินตนาการของเวทมนต์เลย เพราะเวทมนต์ชอบดูโมอาน่า และในทะเลที่โมอาน่าเห็นก็จะมีเต่ามีอะไรหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของเวทมนต์กันเขารู้สึกยังไงนะครับ
รู้สึกว่ากว้างขึ้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่จากไม่ได้มาเกือบสิบปีนะ กว้างแล้วก็มีโซนโซนใหม่ๆ มาเยอะมาก ปลาใหม่ๆ เข้ามาเยอะมากนะคะ
มีทั้งน้ำเค็มน้ำจืดก็เห็นปลาเกือบทุกชนิดอะบนโลกใบนี้
แล้วมีพยูนด้วยนะคะ
ไหนอะไม่ใช่ในต้น ไม่ใช่พยูนเก่งมาก โมฮาน่าแห่งมอนคุนุย
ปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะมีหิมะ เพราะว่ามาเป็นโซนของเพนกวิน ต้องเป็นที่ที่อากาศติดลบอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้หิมะเขาเอาออกไปแล้วเพราะว่าโควิดนะคะ ก็จะเหลือแบบเท่าที่เห็นเลย
แต่ก็สวยเนอะแม่เนาะ
สวยแล้วสวยแล้ว นึกว่าอยู่แบบว่าซัปโปโร
มีตุ๊กตาลูกควายไหมครับ จะให้เมีย หรือแรดก็ได้ โอ้ยมันชอบเยอะมากเลยอ่ะ
เห็นไหมชอบช้อปปิ้ง เหมือนแม่
สงสัยไม่เสียตัวเดียวแล้ววันนี้
ย่าย่ายุยืน
เห็นไหมเลือกใหญ่เลยตื่นเลยเวลาได้ซื้อของตื่น
อะไรต่อเต่าหลังตุงไหม
ลูกแม่
กล้องที่บ้านไม่ติดทุกตัว
อ๋อเขาช่างเขามาทำแล้วเหรอ
ก็มาซ่อมให้อยู่แต่ว่าผมกำลังหงุดหงิดว่า
ผัวก็คือแบบดูกล้องตลอดเวลาไม่เข้าใจเป็นไรไม่รู้ชอบดูกล้องวงจรในบ้านคือเซ็งอะเซอร์ไพรส์อะไรไม่ได้อะที่บ้านอะมีทั้งกล้องในบ้านกล้องนอกบ้านกล้องที่สวนกล้องอะไรก็คือจบแล้วตอนนี้ให้ลูกคลามแกะกล้องออกหมดนางก็เริ่มหงุดหงิดแล้วว่าเฮ้ยทำไมกล้องดับหมดอะไรเงี้ยนี่เสียวมากเลยนะว่านางอะจะให้คนไปดูกล้องเดี๋ยวไปดูนะคะหลังจากลงจากรถแล้วจะอย่างไรต่อลุ้นมากตอนนี้
วันนี้ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
สนุกครับ ถึงบ้านแล้วค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ย <laughs>
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
ตอนแรกนึกว่าจะมากินหมูกระทะ กับภูมิแล้วก็เช็คกล้องเพราะวันนี้ต้องซ่อมบ่อปลานะครับ ก็เอ๊ะทำไมกล้องปิดหมดเลยวะ ทุกคนดึงกล้องหมด ทุกคนก็ไม่เนียนมากครับ เนียนมาก
เนียนไหม
เนียนมาก อันนี้ก็ด่าผัวในรถด้วย
โอ้ย
นี่
นี่รกสุดรกรนมาก เพราะว่าไม่เคยเซอร์ไพรส์เลย
เออ
คือแบบว่า
เออ
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เครียดมากนะคะ
เออ ตั้งแต่เช้า <laughs> นี่นี่เครียดกว่า
นี่คือ
ยังไงลูกดู ดูป๊าป๊า
ชุดวันนี้คุณแม่เป็นไงคะคุณพ่อ
โอ้โห
เขียวเหนียวซับนี่ชุดเพื่อสามีเลยนะคะ
อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เออ
รู้หรือยังว่าทำไมลนลนลกลกงงงๆเนี่ย
เออก็นึกว่าไม่นึกว่ากินยาลดความอ้วนแล้วก็ด่าอยู่นั่นน่ะ
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณนี่ด้วย เห็นในกล้องแว็บหนึ่ง ทำไม
ฉันเหมือนขโมยมากฉันมาถึงแล้วฉันลูกสาวดึงดึงดึงปลั๊กดึงปลั๊กดึงปลั๊กมา
วันนี้แม่ไม่มีพิรุธเลยเหรอ
ไม่มีเนียนมากแต่ว่าก็ก็น้อยใจนะ เพราะว่าตอนแรกแบบนึกว่าแบบว่าจะลงรูป Happy Birthday ผัวอะไรเงี้ยเมื่อคืนก็รอ Happy Birthday ก็ไม่ Happy Birthday ก็เลยหลับไปกับหมา ก็คือไม่พูดเลยเลย คือคนอื่นเขา Happy Birthday หมดมีเมียยังแบบไม่ Happy Birthday นะคะไม่มีเลย มีแต่ตอนเช้าเดินมาแบบเอาลูกสาวมาแล้วบอก Happy Birthday นะอะไรเงี้ย
โดนสั่งไว้ว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งลง
แล้วก็เลย
อย่าพึ่งอะไร
แอบไปนอนร้องไห้คนเดียวในห้อง แล้วก็ตอนแรก
ร้องอะไรกลนยิ่งกว่า
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
โอเคสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
เก่งมากเก่งมาก
เพราะมีของขวัญ
ว้าว
ลืมลืมไปเลยลืมทุกอย่างเลยเนี่ยเบื่อมากเบื่อมากการเซอร์ไพรส์วันหลังไม่ทำแล้วนะคะ มีเซอร์ไพรส์เชื่อว่าได้ใช้ เพราะว่าที่ดูเนี่ยไม่ได้จะซื้อให้ตัวเอง นาฬิกาที่เป็น smart watch ของหลุย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
นี่เป็นนั่นแหละ heart heart rate
สองล้านห้า
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันใน บี ที Super Band ครับ
ปล่อยเลย
ขอบคุณมากที่รัก
ตัวเล็กเก็บ โอ้เหนื่อยมาก นี่ไปเอามาฝากไว้ลูกเก็บไว้ให้ตั้งหลายวันแล้วแต่ว่า
อ๋อที่ตอนแรกนางบ่นว่านางอยากได้ต้องเก็บไว้เพราะว่านางอยากอยากมีของตัวเอง
ใช่แต่ก็เปล่าก็คือความจริงตั้งใจจะซื้อให้วัน
เพราะว่าผัวใช้การมินอยู่อันนึง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็แบบว่าวัด heart rate วัดอะไรได้ทุกอย่าง
สนนราคาเท่าไหร่
ไปไปสืบเอาค่ะ
ใช่ไหมไม่จะได้ขายใน บี ที Super Band ถูกนะครับผม
จะปล่อยให้ถูกๆเลยเนี่ย
โอเคขอบคุณมากที่รักโอ้ Magic Story
ปีนี้เขาครบสามเก้าขอให้เขาเจริญเจริญในหน้าที่การงานที่เขารักสำเร็จทุกสิ่งที่เขาปรารถนา
สุขสันต์วันเกิดลูกเขยนะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย
ขอให้มีความสุขความเจริญ
เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรง
เป็นสามีที่น่ารักของแม่ใบของหนู แล้วก็เป็นพ่อที่ดีของเวทมนต์ตลอดไป
รวยๆงานเยอะๆนะคะ
ขอให้พี่เคยมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้รอดปลอดภัยจากโควิดด้วยค่ะ
ตอนแรกมาตั้งแต่บ่ายสองมาทำเซอร์ไพรส์แล้วก็ดันเดินผ่านกล้อง
กูก็นึกว่าโจรโจรร่างใหญ่
ใช่และ
ความจริงเป็นสาวเล็ก
และและและคุณแม่ใบเขาบอกลูกสาว ดึงปลั๊กออก ดึงปลั๊กออก ดึงปลั๊กออกสักพักหนึ่งวีดใหญ่เลยบอกว่ากล้องดูไม่ได้ แต่ว่าก็จบไปได้ดูดีก็ happy ค่ะ
ตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าพวกเราแบบช่วยเตรียมให้พี่เตยประมาณน่าจะสองอาทิตย์ได้เนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น prop เป็นเค้กอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้พี่แมนแบบเซอร์ไพรส์จริง
ๆ เราอ่ะคือรับรู้ทุกอย่างตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงกังวลมากตอนที่แบบพาน้องเวทมนต์ไปดูปลา เพราะว่าพี่แมนเนี่ยชอบดูกล้องนะกลัวขโมยขึ้นบ้าน ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่แมน
พูดนิดนึงค่ะ รู้สึกไงบ้างวันนี้ แม่
แม่
พ่อ
ปู่
ย่า
ย่า
ปู่
ปู
ตาาย
ย
ย
า
โอเคหมดแล้วครับวันนี้การทำการแสดงหมดแล้ว